คนใต้อะพี่เขาจะผูกพันกับอ่าแม่ย่านางเรืออยู่แล้วใช่ไหมพี่
อืม
อ่าแล้วทีนี้ก็ประเดิมของแม่อะ คือสิบสิบปีที่แล้วอ่ะประมาณนั้นนะพี่ตั้งแต่ที่ว่าผมยังยังไม่เกิดเลย แม่แกเล่าให้ฟังว่าแกเนี่ย มีญาติอะพี่ทำเรือประมงไอ้ประมาณนั้นนะพี่ ก็คือเป็นเรือเป็นเรืออวนดำอะพี่ประมาณ
อืม ครับ
ลูกน้องประมาณห้าสิบคนนะพี่ อ่า แล้วก็วันนั้นนะพี่มันเป็นแบบ ช่วงฤดูที่แบบเออมันไม่มีตัวอะไรประมาณนั้นพี่ถ้าคนเรือเขาเรียกว่ามันไม่มีตัวคือไม่มีตัวเช่น ปลาไม่มีหมึกไม่มีอะไรประมาณนั้นนะพี่เขาก็เรียกว่าไม่มีตัว
ครับ
พี่พออยู่ได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งใช่ไหมพี่ คือครบครบกำหนดครบกำหนดของของของคนที่เป็นไตเรือแล้วพี่คือแบบ อ่าน้องน้องของแม่เนี่ย คือคือไม่ใช่น้องหรอกพี่คือเป็นเป็นเป็นพี่ชายของแม่เนี่ย
อืม
แกก็เล่าให้ฟังว่าอยู่เรือมาเดือนแล้วซึ่งทีนี้ก็แบบ เออช่วงจังหวะลมมันดีอะไรดีประมาณนั้นนะพี่
ครับ
เขาก็เลยที่ก่อนจะออกมันก็ต้อง เตรียมแบบอ่าเตรียมแบบค่าซูรุ่ยอะพี่ซูรุ่ยเช่น มีน้ำแข็ง อ่ามีของกินอะไรประมาณนั้นนะพี่
อืม
ก็ พอจะออกปุ๊บก็ต้องมีการเซ่นไหว้แม่ใช่ไหมพี่คนเรือนี่เขาจะเรียกว่าแม่
ครับ
แต่จริงๆถ้าภาษาเราเนี่ยเขาจะเรียกแม่แม่ย่านางใช่ไหมพี่
อืม
แล้วก็คือวันนั้นอ่ะ ก็คือทำพิธีการแบบการไหว้ ไหว้แม่ย่านางคือไหว้ไม่ใช่เราไหว้เองนะพี่ ต้องเอาที่แบบอ่าร่างทรงอะไรประมาณนั้นนะพี่ มาทำพิธี
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะพี่ ใช่เขาเขาเรียกว่าหมอเรือพี่หมอเรือ
หมอเรือ อา
อ่าหมอเรือนี่มีสองอย่างนะพี่คือหมอที่ลนลงไปในทะเล แล้วอีกหมอหนึ่งก็คือเป็นคนนะพี่
ฮะ
อ่า
เดี๋ยว ๆ ๆ แป๊บหนึ่งนะพี่
มันจะมี
พี่ พี่มอดไม้ หมอ หมอที่ถูกโยนไปในทะเลนี่คืออะไรเหรอครับ?
คือหมอเรือพี่
อ๋อสมอเรือ
ใช่ครับพี่แต่อีกหมอหนึ่ง
อ๋อโอเค
มันมันเป็นหมอคนนะพี่
อือ ๆ ๆ
อ่า แล้วทีนี้ก็ไปรับหมอมาพี่ ไปรับหมอมาก็หมอบอกว่าก่อนจะออกเรือก็ต้องมีการเซ่นไหว้ใช่ไหมพี่ ก็เตรียมธูป แล้วก็เตรียมน้ำอบไทยแล้วก็ผ้าแพร ผ้าแพรตรงนี้มันจะมีอยู่สามสีนะพี่มันมันมีสิบสองสีอ่ะ
อืม
คือชอบสีไหนเอาสีนั้นก็ได้พี่สมมุติว่า อ่าพี่ชอบสีเขียว สีแดงสีชมพูพี่ก็เอาสีสีนั้นมา บางทีก็ถ้าพี่ไม่ชอบสามสีนี้พี่ก็ไปเอาสีอื่นก็ได้ครับพี่ มันมันไม่ต้องจะบอกว่ามันต้องเอาสิบสองสีอะพี่เอาที่ที่ที่สีเราชอบอะไรประมาณนั้นนะพี่
อืม ครับ
อ่า แล้วก็มีกระทัด ประทัดหนึ่งกล่องพี่จะเอาจำนวนกี่นัดก็ได้พี่ ร้อยนัดพันนัดก็ได้พี่ห้าร้อยก็ได้ประมาณนั้นนะพี่
อืม
อ่ะเขาซื้อประทัดมาหนึ่งกล่อง ก็ของเซ่นไหว้ก็ บางลำก็อาจจะแบบ ถ้าลำไหนเป็นแขก คือคือคือแม่ย่านางเป็นแขกอะพี่ บางลำนะเขาเขาจะไม่กินหมู
ครับ
อ่าเขาจะแบบเส้นเส้นไหว้ด้วยไก่ไอ้ประมาณนั้นคือ
อืม
คือมันมันมีตัวแทนได้พี่สมมุติว่า อ่ะอย่างลำพี่ อ่าชอบอ่าชอบหัวหมูแต่ไม่ชอบไก่ ก็ไม่ต้องเอาไก่ไหว้อะพี่ อ่าอย่างอย่างอย่างของของ ของ ของพี่ชายของแม่เนี่ย เขาเป็นแขกพี่
อือฮึ
แม่ย่านางเป็นแขก ก็คือไหว้ไก่
ครับ
ไหว้ไก่ไหว้เป็ด อะไรประมาณนั้นพี่ก็มีมะพร้าวอ่อนหนึ่งลูก แล้วก็มีสุราพี่จะเป็นสุราชั้นดีหรือว่าแบบปานกลางรากหญ้าก็ได้พี่แล้วก็มีมีสับปะรด
อืม
แล้วก็มีพวกของคาวขนมหวานข้าว ข้าวแบบข้าวตอกไอประมาณนั้นนะพี่
ครับ
อ่า แล้วก็ทีนี้ก็ทำการเซ่นไหว้ อ่าเสร็จแล้วพี่แต่จริงๆอ่ะ ขอเข้าความไปหน่อยนะพี่คำว่าเท้าพันตาเนี่ย
อือฮึ
อ่าถ้าเป็นคนเรือเนี่ยพี่เขาจะเรียกว่าแห แหหรือว่าอวน
แห
ใช่ครับพี่
ครับ
แหกับอวน อ่าเขาเขาคือแบบถ้าศัพท์ของของประมงอ่ะพี่ ของชาวประมงด้วยกันเนี่ยชาวพันตาเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าคือแหอวนไอ้ประมาณนั้นพี่ อ่ะ ก็เลยเมื่อเซ่นไหว้เสร็จปุ๊บเอาน้ำแข็งปุ๊บพร้อมที่จะวิ่งพี่ พอแบบวิ่งไปได้อยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงอะพี่ จออ่าจอเรดาร์มันจะขึ้นขึ้นจากปลาเป็นฝูงนั้นพี่
อืม
แต่เชื่อไหมพี่คืนแรกอะ บันลอยอวนไม่ติดพี่
อ้าว
ไม่ติดเลยพี่คือเห็นตัวปลามันไม่ติด แล้วทีนี้ไต่ก็บอกอ้ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็เลยแกบอกอ้าเกิดอะไรขึ้นวะเขาก็บอกเออพี่ชายแม่ก็บอกเออ ถ้าได้ปลาฝูงเนี้ย อ่าเดี๋ยวจะเอาอ่าของของมาเซ่นไหว้ เขาก็เลยบอกว่าอ่าพี่ชายแม่บอกเออเดี๋ยวจะไหว้ด้วยไก่นะ เขาไม่รับพี่ ไม่รับ พอคืนที่สองก็เริ่มมีอาการจะกินคนนะพี่ กินแม่ย่านางลำนี้พี่กินไปถึงห้าศพนะพี่
ฮะ ยังไงอะ
กินไปถึงห้าศพเลย
อือ ๆ ๆ
คือลักลักษณะคือการตุยอะพี่คือจะกุยแบบอ่าลักษณะที่ผิดแปลกกันไปพี่ อ่า คือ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 สอบแรกพี่ อ่าแม่แม่แม่ตุยเนี่ย คือลักษณะอ่าคือเขาเขาให้ลงอ่าลงหมอคือแบบ ย้ายย้ายแล้วพี่ย้ายแล้ว คือทำการย้ายไปแล้วคือคืนแรกไม่ได้ใช่ไหมพี่ อ่าเขาก็บอกเออย้ายย้ายเรือแล้วกัน เขาก็เลยย้ายเรือ พอปุ๊บ อ่ามีฝูงปลาขึ้นอีกพี่เหมือนกับแม่แม่แกแกล้งอะไรประมาณนั้นพี่
อืม
ก็เลยก็เลยพี่ชายแม่เอาโยนหมอแหละตรงนี้แหละ ปุ๊บ เชื่อไหมพี่ว่าหมออ่ะมันพันสายมันแบบ โยนสมอแล้วสายอ่ะ มันเข้าไปพันขาลูกลูกน้องของพี่ชายแม่นี่พี่ เข้าไปฟันเลย
โอ้โฮ
ทีนี้ก็ ทำงานได้อะพี่คือแบบต้องต้องกว้านอ่ะต้องกว้านคือเอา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 ศพลูกน้องคนแรกอ่ะขึ้นมา แล้วก็โทรทางให้พี่มูลนิธิมาเอาพี่
อื้อฮือ
แต่ที่แบบสยองที่สุดคือตาหลุนเลยพี่
โอ้โฮ
ตาหลุนขึ้นมาเลยอ่ะพี่
อือ ๆ
อ่าศพศพแรกก็ให้พี่มูลนิธิมาเอา
ครับ
ก็ยังไม่ได้พี่ก็ยังไม่ได้ จนกินถึงครบอ่าศพที่สองอะพี่ตุยเนี่ย คือลักษณะกว้านกว้านลงตี สมองเละเลยพี่
ฮะ
เละเลยพี่ แบบเละเลยพี่ศพศพสอง แล้วก็ศพที่สามอะพี่ลักษณะตรงที่ว่าแบบ
อือ ๆ ๆ
อ่า อ่าเขาวางอวนวางอวนล้อมปลา ปรากฏว่า สายอวนเข้าไปพันขาอีกพี่
อืม
พันขาเลยพี่ศพที่สามศพที่สี่นี่พี่เป็น ศพที่แบบน่ากลัวที่สุดพี่ ลงไปซ่อมเครื่องข้างล่าง
ครับ
คือ ไตอะคิดว่าเออเครื่องมันเสียพี่ ปุ๊บแล้วทีนี้ก็มันจะมีวิทยุตัวนึงขึ้นไปวอข้างบนข้างบนแป้นอ่ะ
อืม
เพื่อว่าเออถ้าแบบอ่าเครื่องซ่อมเสร็จแล้วอ่ะเออให้ให้ไตอะให้พี่ชายแม่ติดติดเครื่องข้างบนพี่ ปรากฏว่าวันนั้น อ่าซ่อมซ่อมเสร็จแล้วแหละแต่ไตสงสัยว่า อ่ะคงติดแล้วมึงคงคงไม่มีอะไรตัดปุ๊บ ปรากฏว่า อ่าสายสายพานตีพี่อยู่ข้างล่าง ตีข้างล่างแล้วทีนี้เขาก็ตรงไหนเอ๊ะลูกช่าง เอ่อช่างหายไปไหนคนเขาก็ลงไปข้างล่างพี่
อืม
คุยอีกก็เอาขึ้นมาพี่สอบสอบที่สี่ สอบสุดท้ายที่ได้ปลาพี่คือแบบ น่ากลัวที่สุด คือแบบอยู่อยู่นอนนอนไหลตายพี่
อืม
ไหลตายไปเลยพี่ แล้วก็ แกก็บอกเอ้า ถ้าถ้ากินขนาดนี้ ขอหน่อยได้ไหม ปรากฏว่าพี่ได้พี่วิ่งแบบ จะจมแหลกไม่จมแหลกอะพี่
อือ ๆ
จะจมแหลกไม่จมแหลกอะพี่ทีนี้ก็ บังเอิญว่าน้ำนั้นอะมันเป็นน้ำที่ที่สุดท้ายแล้วที่แบบจะต้องเอาเรือขึ้นคานไงพี่
ครับ
ขึ้นคานแล้วทีนี้ก็แกก็บอกว่า อ่ะเดี๋ยวเอาแม่ขึ้นนะก่อนจะเอาแม่ขึ้นอ่ะคือคือล้างล้างหน้าแม่หน่อยคือคำว่าละล้างหน้าแม่พี่ คือเขาจะใช้อ่าน้ำ น้ำน้ำธรรมดานี่พี่น้ำน้ำสะอาด แล้วก็ใช้แป้งหอมแปะแปะแปะที่หัวเรืออะไรประมาณนั้นพี่แปะแปะ
อืม อืม
แล้วก็เลยเอาขึ้น พอเอาขึ้นปุ๊บก็จะมีวันนั้นอ่ะพี่พี่ชายแม่ไม่อยู่ เขาก็เลยบอกอ๋อเดี๋ยวอยู่เฝ้าเรือด้วยนะ อ่า แล้วก็ทีนี้ก็คือแบบ อ่าลูกน้องมันรู้กันแล้วว่าอืมไม่ดีแล้วผมผมไม่กล้าอยู่อะไรประมาณนั้นแกว่าเออ อยู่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 เพื่อนไตหน่อยนะ เดี๋ยวว่าอ่าวันนี้ไตไม่ว่างนะเดี๋ยวไตต้องไปงานบวชข้างอ่าข้างนอก
อืม
ก็เลยให้ลูกน้องแม่เนี่ย หรือลูกน้องพี่ชายแม่เนี่ยเฝ้าเรือ
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพี่ คือแบบอ่าลูกน้องแกเนี่ย วันนั้นอ่ะ เกิดนึกอยากจะกินเหล้ายังไงก็ไม่รู้พี่ ก็เลยลงออกจากเรือไปก็ประมาณสักสามทุ่ม
อืม
แล้วมันมีร้านเดียวด้วยนะพี่ ร้านเดียวที่ที่เขาเปิดอยู่
อืม
ปุ๊บแล้วทีนี้ก็ทำไงรู้ไหมพี่ ก็เลยกลับมาด้วยอาการแบบ เมาแอมาเลยพี่ แล้วทีนี้แบบ
ครับ
ขึ้นเรือเลยพี่ ขึ้นเรือแล้วทีนี้เขาก็บอก อ่า พอได้แบบเหมือนรู้เหมือนเหมือนแบบมีใครรู้สึกแบบมาเคาะหน้าต่าง หน้าต่างกระจกอ่ะ หน้าต่างกระจกอ่ะเขาให้ตื่นอะไรประมาณนั้นนะพี่
อือๆ
ก็เลยเคาะเคาะเคาะแล้วทีนี้ลูกน้องแม่ก็ตื่น มันปุ๊บสิ่งที่เขาตกใจอะพี่ คือแม่นั่งอยู่หัวขอนเรือแล้วหวีของเขาอะ
โอ้โฮ
หวีของเขาคือลักษณะถ้าเป็นมนุษย์ด้วยกันนะพี่ เขาจะใช้หวีใช่ไหมพี่หวีพลาสติกหรือว่าหวีหวีอะไรก็ได้พี่
อือๆ
แต่ของแม่เขาจะไม่หวีด้วยพลาสติกพี่ เขาจะหวีด้วยก้างปลา
อืม
ก้างปลานั่งหวีอยู่บนหัวโขนเลยพี่ แล้วพอตอนเช้าอ่ะ อ่าลูกอ่าพี่ชายแม่ก็บอกว่าไต อ่า ผมไม่อยู่แล้วนะผมจะออก แต่ก็ถามเอ้าทำไมออกล่ะ ก็เลยนี้ก็ลูกน้องแกก็ไปถามไตไต อ่าไตมีอะไรทำไมไม่บอกผมอะไรประมาณนั้นแล้วทีหลังก็ ไตก็อ๋อ ข้าไม่บอกเองหรอกเพราะข้ารู้ว่ากินมาถึงห้าคนแล้ว ข้าก็ไม่บอกเองไง เพราะว่าถ้าข้าบอกเองอ่ะ เองก็เองก็ไม่อยู่กับข้าหรอกคือ คนที่ไปเฝ้าเรือพี่
อืม
คือเหมือนกับแบบมันจะมีมันจะมีสามอย่าง คือแบบหัวหัวหน้าคุมคนงานซึ่งคนคนคนเนี้ย สามารถแปลภาษาได้ถึงสามภาษาพี่
อ๋อ
มันเป็นล่ามมาพี่เขาเป็นล่าม
ครับ
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็เอาไอ้คนเนี้ยก็ถามว่า เออไตมีอะไรทำไมไตไม่บอกผม อ่ากินมาถึงห้าคนแล้วนะไตน่ะก็น่าจะบอกผมสักหน่อย
อืม
ทีนี้ก็ไตก็อ๋อถ้าข้าบอกเองแล้วเองจะอยู่ไหมล่ะ อ่าผมก็เลยบอกเออคันนั้นผมขอออกนะแต่สุดท้ายพี่ โมโหตามใครใครก็ไม่ออก ก็เลยตะโกนในใจว่าอ่ะ เมื่อแบบพูดหยาบๆเลยนะพี่แบบ
อืม
อ่ะเมื่อกูเลี้ยงมึงแล้ว อ่ามึงไม่ให้ไอ้กูไอ้มึงมึงให้แค่นี้โอเค กูยังพอทนแต่ถ้ามึงกินคนของกูกูก็ไม่เอาไว้
อืม
คือวิธีการที่เขาไม่เอาไว้คือเขาถอดหัวเรือพี่ถอดหัวหัวโขนเรือ
อืม
แล้วก็เอาหัวใหม่ไปใส่แต่หัวเก่าตรงนั้นนะพี่เขาไม่เอาไว้บ้านนะพี่เขาเอาไปไว้ที่วัด
อ๋อ
เพราะว่าแม่ย่านางเรือกับอืมข้าวบ้านเขาบอกข้าวไม่ได้ มันมันไม่สมดุลกัน
อืม ๆ
อ่าก็เลยตัดสินใจว่า ถอดเปลี่ยน แบบเปลี่ยนโคนหัวใหม่เสร็จปุ๊บ ลงน้ำเลยพี่ ลงน้ำขึ้นคานทำสีหมดปรากฏว่าไม่จับพี่ ทำไปก็ขาดทุนขายเลยพี่
อืม ขายเรือทิ้งเลย
ขายด้วยแบบ ใช่ครับพี่โดยแบบขายโดยแบบประมาณขาดทุนนะพี่
อืม ครับ
คือแบบแกแบบโมโหอะคือแบบ แกไม่เคยเจออะพี่ แกไม่เคยเจอว่า เอ้ยมันมันจะดุอะไรประมาณนั้นนะพี่ เพราะว่าหัวขอน ของพี่ชายแม่อะ เป็นเคียนทองไงพี่ เป็นนางตะเคียนไง
อืม
แล้วหัวหัวขอนเรือพี่ที่ที่ที่เขาจะเอามาทำกันจริงๆอะพี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบไม้มงคลอะไรประมาณนั้นนะพี่
ครับ
แต่หัวหลักๆที่ที่ที่เขานิยมกันที่สุดอะ คือคือตะเคียนพี่ ตะเคียนทองอะนางตะเคียนนะพี่
อืม
จะเป็นเคียนเคียนป่าหรือเคียนอะไรประมาณนั้นนะพี่ที่แบบ คำล่ำลือว่าสมัยก่อนอะนางตะเคียนตกน้ำมันตกน้ำมันนะพี่ ก็คือตกเอ่อเอ่อไม้ชนิดนี้เหมือนกันพี่
อือฮึ
เหมือนกันแหละ
อืม
วันที่เขาเอาไปสร้างบ้านอะไรประมาณนั้นนะพี่
ครับผม
อ่า ก็เลยเป็นที่ไปที่มา
โทษ อะฮะ โทษทีครับพี่
อ่า
พี่มอดไม้ เอ่อ ไอ้ที่ว่ากินคนเนี่ย ห้า คนนั้นเนี่ย อยู่ในวันเดียวกันหรือในช่วงสัปดาห์เดียวกันเหรอครับ?
อ่าเดือนเดียวกันแต่คนละวันกันพี่
อ๋อ เดือนเดียวกันด้วย
ครับกินคนละวันกันพี่
อื้อฮือ อือ ๆ
กินคนละวันกันเลยพี่
อืม
เรารู้ได้ไงครับตอนที่ที่ที่บอกว่าเราไหว้แล้วเราไม่ย่านางเขาไม่เอาไก่คือเรารู้ได้ยังไงอะ
ก็เลย ก็คือทูบไงพี่ คือคือแบบจุดจุดไม่ติดอะพี่
อ๋อ
อ่าธรรมดาธรรมดาคือแบบถ้าจุดถ้าจุดมันก็ต้องติดใช่ไหมพี่
อืม
อ่า
แต่นี่มันไม่ติดอะพี่จุดติดจุดจุดดับดับดับติดติดอะไรประมาณนั้นนะพี่ เหมือนเหมือนที่แบบเหมือนที่แบบเราไปไหว้เจ้าที่ไงพี่บางคนก็สงสัยว่าเออเจ้าที่ไม่รับเนี่ย
อืม
ไม่รับยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องอธิบายให้ฟังนะพี่เพราะว่าวันนั้นแม่แกก็แบบไหว้สวนเหมือนกันพี่ อ่าเหมือนกันแต่แม่แกบอกว่าเจ้าที่ยังไม่รับ แล้วก็ถามแม่ไม่รับยังไงแม่บอกว่าธูปอ่ะ มันไม่ติด
อืม
ทีหลังแม่ก็เออนึกเนี่ยเอ้ย เจ้าที่เราเป็นแขกนี่หว่าเขาไม่กินหมูก็เลยเอาไก่มาไหว้วันที่สองปรากฏว่าธูปติดพี่แล้วติดไวมากเลยพี่
อืม เออ
อืม